สวัสดีตอนเก้าโมงเช้าค่ะทุกคน เราก็มาให้อาหารลูกๆเรานะคะ น้องช่วงๆกับน้องเชาเชาค่ะ คุณลุงก็มารดน้ำต้นไม้แต่เช้าเลย เราสองคนคุยกันค่ะ ว่าเช้านี้จะไปไหนดีนะ จะไปคาเฟ่ที่ไหนดีนะ <laughs> ตัวเราก็มารดน้ำหน้าบ้านค่ะ คุณลุงรดหลังบ้าน เราก็มารดหน้าบ้านค่ะ รดต้นไม้เสร็จแล้วก็มารดหญ้าค่ะ เป็นหญ้าแมว เป็นหญ้าไผ่แมวนะคะ ให้น้องช่วงๆกับน้องเชาเชาค่ะ ถ้าน้องได้กินก็จะแบบเหมือนกับว่าระบบเผาผลาญน้องมันจะดีอะค่ะ ระบบขับถ่าย ระบบเผาผลาญ เป็นยาแบบว่า เออดีต่อน้องอะทุกคน คือดีนะคะ คือเราไม่ต้องซื้อหญ้าอัดเม็ดมาให้น้องเลย ตัดภาพมาที่ตอนเย็นเลยนะคะ คือวันนี้เรามีภารกิจไปซื้อถังแก๊สค่ะ แล้วก็แก๊สใหม่ด้วย เราจะทำครัวหลังบ้านกันนะคะ คือเราทำครัวในบ้านแล้วกลิ่นอาหารมันคุ้งเข้าไปในบ้านหมดเลย เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราเลยเออตกลงกันซื้อแก๊สใหม่ ซื้อถังแก๊สใหม่ด้วย มาทำครัวหลังบ้านดีกว่า เราก็ซื้อวอลเปเปอร์มาติดด้วยนะคะ วอลเปเปอร์นี้เป็นวอลเปเปอร์แบบว่ากันความร้อนนะคะ จะมีแผ่นกันความร้อนอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ แบบว่าเช็ดง่ายอ่ะ มันจะเป็นลื่นๆอ่ะ คือแบบว่าถ้าเราทอดไก่ทอดหมูทอดปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม น้ำมันมันจะกระเด็นอ่ะ เดี๋ยวมันจะไปโดนผนังบ้านเราไม่โอเคเท่าไหร่ เราก็เลยเออบอกคุณลุงว่าขอซื้อแผ่นวอลเปเปอร์แบบนี้มาติดหน่อยนะ คือมันจะกันความร้อนด้วยเช็ดทำความสะอาดง่ายดี ลุงก็เออโอเคตกลง เราก็มาทำการติดกันเลย ติดข้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาติดข้างๆด้วยเผื่อแบบสกปรกอะเนาะ แบบเราก็ไม่รู้ว่าเวลาตำพริกตำอะไรอย่างเงี้ยมันจะกระเด็นอะเราก็มาวัดขนาดว่ามันต้องใช้ประมาณกี่แผ่นหน้าอะไรอย่างงี้ แล้วก็มาติดเลยค่ะ ซื้อมาทั้งหมดประมาณสิบสองแผ่นมั้งคะ หรือสิบแผ่นนี่แหละจำไม่ได้ <laughs> เออสองร้อยกว่าบาทค่ะ ไม่แพง วอลเปเปอร์นี้ติดง่ายด้วยนะคะ คือแค่ฉีกแล้วเขาก็มีกาวอยู่ข้างหลังใช่ไหม แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนด้วย ทุกคนเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นเงาๆอ่ะ เป็นเลื่อมๆอ่ะ มันจะเป็นกาวด้วยนะคะ มีกาวในตัวเลย เราก็เอามาแปะได้เลยค่ะ ไม่ต้องทากาวยุ่งยากอะไรเลย สะอาดค่ะ คือมันมันสวยงามตา ใช้คำว่าสวยงามตาดีกว่า มันดูสะอาดตาดี เราติดคนเดียวค่ะ มันก็มืดแล้วเนาะ คุณลุงก็เลยเดินมาเห็นคุณลุงเลยมาช่วยค่ะ เราบอกว่าเออเหลือตรงนั้นตรงนี้นะ ลุงติดให้หน่อยนะ อะไรอย่างนี้ ลุงก็มาช่วยทำค่ะ คุณลุงก็ติดวอลเปเปอร์ไปนะคะ ส่วนเราก็จะขนของค่ะ พวกแบบของที่อยู่ครัวในบ้านอ่ะ คือเราจะขนออกมาข้างนอกใช่ไหม คือเราจะทำครัวข้างนอกกันแล้ว ก็ทยอยขนค่ะ คุณลุงก็ติดวอลเปเปอร์ไปช่วยกันค่ะ จะได้เสร็จไวๆเนาะ ระหว่างที่ติดวอลเปเปอร์อยู่เราสองคนก็คุยกันนะคะ ว่าจะกินอะไรดีเย็นนี้จะทำเมนูอะไร จะออกไปกินข้างนอกหรือจะทำกับข้าวกินเอง เราเลยบอกคุณลุงว่าขี้เกียจออกไปข้างนอกแล้ว ก็เดี๋ยวทำกับข้าวกินเองเนี่ยแหละ มีอะไรในตู้เย็นก็ทำอันนั้นแหละ ก็ไม่อยากออกไปแล้วมันยังไงอะเธอมันเหนื่อยแล้วอะทั้งซื้อแก๊สซื้ออะไรคือแบบทั้งวันอะมันเหนื่อยแล้วขี้เกียจออกไปแล้ว คือเราสองคนก็เก็บรถอะไรเรียบร้อยแล้วอะก็เลยเออเดี๋ยวทำลาบหมูมีหมูในตู้เย็นแล้วก็เอาหมูมาต้มค่ะ ต้มหมูกับลาบหมูกินกัน ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ คือวันนี้มันดึกอะแล้วเราก็รีบด้วย กว่าเราจะได้ทำกับข้าวก็ทุ่มครึ่ง กว่าจะได้กินข้าวก็สองทุ่มอะเราเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูก็เลยรีบทำกับข้าวแล้วก็มานั่งกินข้าวค่ะ กลัวคุณลุงเขาจะหิว เพราะคุณลุงต้องกินยาไงคะ คุณลุงไม่สบายก็เลยต้องรีบทำกับข้าวแล้วก็กินยาค่ะ เมนูเย็นนี้เราสองคนไม่ได้เสียตังค์เลยสักบาทค่ะ ผักก็เป็นผักที่เหลือในตู้เย็น แล้วก็ผักที่เก็บอยู่หน้าบ้าน แล้วก็หมูก็เป็นหมูที่เหลือจากกินเมื่อวานที่ซื้อมาเมื่อวานใช่ไหมเราก็ทำไม่หมด แล้วก็เอาของในตู้เย็นที่มีแหละค่ะ มาทำเป็นกับข้าววันนี้ก็เลยไม่ได้เสียตังค์เลยสักบาท ก็ประหยัดไปอีกหนึ่งมื้อค่ะ อร่อยด้วยอิ่มด้วย วันนี้เราเติมข้าวไปตั้งสองรอบเนี่ยเราอร่อยอะ <laughs> ระหว่างที่นั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ เราสองคนก็คุยกันค่ะว่าน้ำหนักตัวขึ้นเยอะแล้วนะ เราต้องลดน้ำหนักกันแล้วนะ เดี๋ยวมื้อเย็นเนี่ยเราต้องงดกันไหมเปลี่ยนมาเป็นแบบว่ากินคลีนไหมหรือว่าเปลี่ยนเป็นกินพวกผลไม้มื้อเย็นเอาถ้าหิวก็ซื้อผลไม้มาติดตู้ไว้